กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในหัวข้อถัดไปใน หัวข้อใหญ่ การทบทวนกรอบแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาความยั่งยืนนะครับ ใน 3 คลิปที่แล้วเราพูดถึงประสิทธิภาพเชิงสถิตเราพูดถึงปัญหา Market Failure โดยเน้นไปที่เรื่องของผลกระทบภายนอกนะครับ แล้วก็ ประเด็นเรื่องของ Monopoly นะแล้วก็ Government Failure ต่างๆนะครับวันนี้เราจะ มาโฟกัสที่ ปัญหาสินค้าสาธารณะหรือว่า public goods นะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญ ในหมวดของความล้มเหลวของตลาดอีกประการหนึ่งซึ่งเกิดจาก สาเหตุที่แตกต่างจากประเด็นที่เราคุยก่อนหน้านี้เนาะ สาเหตุของ public goods เนี่ยเป็นเรื่องราวของ ลักษณะสินค้าบริการที่มันอาจจะไม่ เหมาะนะครับกับการจัดสรรโดยระบบตลาดนั่นเองนะ ทีนี้ก่อนเราจะไปถึง รายละเอียดต้องย้อนกลับไปทบทวนนิดหนึ่งครับว่าในทางเศรษฐศาสตร์ ประเภทสินค้าบริการมันแบ่งอย่างไรนะครับ ในทางเศรษฐศาสตร์สินค้าบริการแบ่งด้วยเกณฑ์2ประการนะประการแรกก็คือ มันสามารถที่จะ exclude ได้หรือไม่นะเราสามารถกีดกันผู้ได้รับผลประโยชน์ ได้หรือไม่นะคือสมมติถ้าเกิดเขาไม่จ่ายเงินเนี่ยเรากันเขาได้ไหมนะ หรือจริงๆแล้ว ถ้าจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้ประโยชน์อยู่ดีนะครับ สมมติถ้าเกิดต้องจ่ายเงินก่อนถึงได้ประโยชน์อันนี้เรียกว่า excludable นะอาจจะจ่ายเงินเป็นการซื้อหรือว่าร่วมแชร์ต้นทุนนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ว่า ไม่ว่าจะจ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินจะร่วมแชร์ต้นทุนหรือไม่ก็ตามก็ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ดี อันนี้จะเรียกว่าเป็นแบบ non excludable นะครับ อีกลักษณะหนึ่งครับดูในแกนตั้งของภาพนะครับคือเกณฑ์เรื่องของ rivalry หรือว่า subtractability คำว่า rivalry เนี่ยมันแปลว่าการต้องแข่งกันบริโภคหรือเปล่านะครับ เวลาของบางอย่างมันมีจำกัดเนี่ยมันต้องแข่งกันบริโภคใช่ไหมสมมติเรามี กระป๋องโค้กอยู่ในตู้กดอยู่100กระป๋องนะครับ แล้วเราอยากกินโค้กเนี่ยเราก็ต้องเป็น100คนแรกถึงจะได้กินโค้ก ในตู้กดนั้นถ้าเป็นคนที่101ก็คือไม่ได้กินแล้วนะถูกไหม อันนี้คือเซนส์ของคำว่า rivalry นะการบริโภคของคนหนึ่งเนี่ยมันจะค่อยๆจำกัด ความสามารถในการบริโภคของคนอื่นที่เหลือนะครับ หรืออีกมุมหนึ่ง มันคือคำว่า subtractability subtract แปลว่าอะไรแปลว่าการลบนะครับ subtractability แปลว่ามันสามารถลบออกจาก pool ของ resource ได้ตัวอย่างเดียวกันเลยครับ สมมุติมี สมมติมี 100 กระป๋องโค้กนะครับอยู่ในตู้นะ เมื่อมีคนหนึ่งบริโภคไปนะครับก็เหลือ 99 อีกคนหนึ่งบริโภคต่อไปก็เหลือ 98 อีกคนหนึ่งบริโภคไปก็เหลือ 97 เนี่ยมัน subtract ออกจากตัว pool ของ resource นะ ดังนั้นเนี่ยสินค้าบางประเภทมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละต้องแข่งกับบริโภคนะ แต่บางบริโภคบางสินค้าก็ไม่ต้องแข่งกันนะไม่ว่าจะเป็นคนหนึ่งบริโภค 10 คนบริโภค100 คนบริโภค ก็ยังเหลือให้คนอื่นได้ใช้ประโยชน์ได้บริโภคอยู่ดีนะครับ อันนี้คือ 2 ลักษณะของการแบ่งประเภทสินค้าบริการนะ สองลักษณะนี้สามารถนำมาทำเป็นเมทริกซ์2คูณ2ได้นะครับโดย สินค้าบริการที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือสินค้า เอกชนเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใน quadrant ซ้ายบนนะก็คือมีลักษณะ excludable แล้วก็ rival นะ ก็คือว่า เมื่อเราถ้าเราเป็นผู้ผลิตเนาะ คนจะมาใช้ของเราได้ต้องจ่ายเงินมาก่อนนะครับถ้าไม่จ่ายเงินก็ไม่สามารถได้ไปครอบครองอันนี้คือ excludable ชัดเจน แล้วก็ rival นะก็คือแปลว่าถ้าเกิด เขามาซื้อของเรา ไม่ทันนะครับคือหมดเสียก่อนเนี่ยหมดเสียก่อนนะ สมมุติมีผลิตมา100หน่วยแล้วมาซื้อเป็นคนที่101ก็ไม่ได้ของนะอันนี้ก็ rivalry แน่นอนนี่คือตัวอย่างของ private goods นะครับ ตัวอย่าง private goods ก็มีอยู่ทั่วไปครับอยู่ตรงหน้าทุกคนนะสิ่งอะไรก็ตามที่เราซื้อหามาอันนี้ก็เป็น private goods ทั้งหมดนะโทรศัพท์ iPad นาฬิกาปากกาดินสอสมุดอะไรก็ว่าไปเหล่านี้เรียกว่า private goods สิ่งใดๆที่สามารถซื้อขายผ่านตลาดได้คือ private goods นะครับ excludable แล้วก็ rival อีกขั้วหนึ่งครับก็คือหัวข้อที่เราคุยกันตรงนี้ก็คือเรื่องของ public goods นะสินค้าสาธารณะ อันแรกเลยต้องลบความเชื่อผิดๆนะครับว่าสินค้าสาธารณะคือสินค้าที่ผลิตโดยรัฐ นะมันผิดเพราะอะไรเพราะในความเป็นจริงอ่ะ สินค้าที่ผลิตโดยรัฐเนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้ง public goods private goods หรืออะไรก็แล้วแต่นะมันเป็นได้หลายอย่างนะครับ จริงอยู่ที่ public goods ส่วนใหญ่ผลิตโดยรัฐนะแต่ไม่ใช่ว่าสินค้าที่รัฐผลิต ทั้งหมดจะเป็น public goods นะ การแบ่งประเภทว่าอะไรเป็น public goods ยังคงต้อง อิงจากหลักเกณฑ์ที่เราได้คุยกันไปเมื่อกี้นะดูว่ามัน excludable ไหม และมันก็ rival หรือเปล่านะครับ public goods เนี่ยคือขั้วตรงข้ามของ private goods ก็คือ 1 มัน non excludable นะคือมันไม่สามารถกีดกัน การใช้ประโยชน์ได้แม้ว่าคนนั้นจะไม่แชร์ต้นทุนหรือจะไม่ จ่ายเงินก็ตามนะ อันที่2คือมัน non rival คือไม่ว่าใครจะมาใช้จำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ไปจำกัดความสามารถในการใช้ประโยชน์หรือบริโภคของคนอื่นนะ ตัวอย่างคลาสสิกที่ผมชอบยกก็คือเช่นประภาคารรู้จักไหม Lighthouse นะครับประภาคารที่มัน ตั้งอยู่ริมชายทะเลโดยเฉพาะบริเวณที่มีโขดหินนะครับ ประภาคารเนี่ย เวลาที่มันส่องแสงตอนกลางคืน ไม่ว่าคุณจะจ่ายเงิน เพื่อการสร้างประภาคารหรือไม่ก็ตามนะสมมติไม่เคยจ่ายภาษีเลยเนี่ยนั่งเรือผ่านมา เห็นประภาคารส่องแสง ก็ได้ประโยชน์จากประภาคารทันทีแล้วนะครับโดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะอันนี้คือตัวอย่างของ non excludability ของประภาคาร ในขณะเดียวกันก็ non rival ด้วยจะเป็นเรือ1ลำเรือ10ลำเรือ100ลำเรือแสนลำเรือล้านลำที่ผ่านตรงนั้นมาแล้วเห็นประภาคาร ก็ไม่ได้ทำให้เรืออื่นๆที่กำลังจะตามมาไม่เห็นประภาคารนะมันก็เป็น non rival อันนี้คือ ความเป็น public good ของประภาคารนะดังนั้นเราควรจะต้องลองไปนั่งคิดดูครับว่า สินค้าตัวไหนนะที่มันเป็น public goods โดยใช้ไอ้ตัวเกณฑ์ตรงนี้เป็นตัวแบ่งนะ ตัวอย่างอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ ความมั่นคงนะครับ national security นะ อันนี้ก็เป็น public goods เหมือนกันนะครับสมมุติเราก้าวเข้ามาในประเทศไทยยังไม่ได้ทันใช้จ่ายแรงสิ้นเกิดสงคราม ปะทุขึ้นมานะ เราก็ได้รับการคุ้มครองโดยอัตโนมัตินะครับจากระบบ รักษาความมั่นคงของประเทศนั้นนะ ในขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็น1คน10คน100คนล้านคนก็จะรับการคุ้มครองเหมือนกันนะ ดังนั้นไอ้ความมั่นคงของชาติมันก็เป็น public goods นะครับด้วยเช่นกันดังนั้น บางคนอาจจะคิดถึง อากาศสะอาดนะเมื่อก่อนอาจจะเป็น public goods เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ non excludable นะคือคนได้ประโยชน์โดยที่ไม่ต้องจ่ายซื้อก็ได้นะแล้วก็ non rival ไม่ได้มีจำกัดเนาะเราทุกคนสามารถมีอากาศสะอาดได้แต่ปัจจุบันอาจจะไม่ใช่เนาะนะครับ หรือว่าอย่างสวนสาธารณะแบบเนี้ยอันนี้เราก็ต้องลองมาดูว่ามันเป็นแบบ non excludable ไหมถ้ามันถูกกำหนดว่า ใครก็ใช้ได้ไม่ต้องจ่ายเงินอันนี้ก็ถือว่าเป็น non excludable นะครับแล้วก็ non rival ไหม อาจจะในบางสถานการณ์ถูกไหมถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่คนไม่แน่นมาก ใครจะเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าคนมันแน่นสุดๆไปเลยการที่คนหนึ่งเข้าไปก็กีดกันไม่ให้คนอื่นเข้าไปได้ด้วยดังนั้นก็อาจจะมีเรื่องสถานการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นมันต้องดูในส่วนของ2คุณลักษณะเนี่ยซึ่งเอาจริงก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตาม เทคโนโลยีแล้วก็กติกาที่กำหนดขึ้นด้วยเช่นกันนะ มาขยายความ public goods นิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังไปแล้วเนาะ มี2ลักษณะนะคือ1 non excludability นะคือหมายถึงว่าสถานการณ์ที่แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้จ่ายเงินหรือร่วมรับภาระต้นทุน ก็สามารถได้ประโยชน์จากสินค้าบริการที่ผลิตขึ้นได้ อันที่2คือ non rivalry นะครับหรือ non divisibility non subtractable เนี่ยอันหมายถึงสถานการณ์ที่เมื่อคนหนึ่งบริโภคสินค้าบริการแล้ว ไม่ได้ไปลดความสามารถของคนอื่นในการบริโภค หรือไม่ได้ลดปริมาณของทรัพยากรที่มีอยู่ลงเลยนะ ตัวอย่างของ public goods ที่สำคัญที่โยงกับเรื่องความยั่งยืนด้วยโยงกับเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยก็เช่น ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับ biological diversity นะ ซึ่งไอตัว biological diversity มันมี 2 ระดับเนาะมันมีตั้งแต่ระดับ genetic diversity นะก็คือใน1 species ก็มีความหลากหลายในทาง genetic นะครับเช่นสมมุติเป็นช้างเหมือนกันเนี่ยช้างในประเทศไทยเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเวลามันอยู่ที่เขาใหญ่อยู่ที่ภาคเหนืออยู่ภาคใต้เนี่ย มันก็จะมีความหลากหลายทางพันธุกรรมนะเพราะสิ่งแวดล้อมมันก็จะกระตุ้นให้ลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่างมันแสดงออกมานะครับ ไอ้ความหลากหลายทางพันธุกรรมเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ของมันนะมันสำคัญต่อการ อยู่รอดของสปีชีส์นั้นในธรรมชาตินะครับ เนาะในแง่ที่ว่าเวลาที่มันมีความหลากหลายของ genetic เนี่ย มันก็จะสามารถผสมข้ามพันธุ์กันได้แล้วยิ่งมีความแตกต่างกันผสมข้ามพันธุ์มันก็จะได้ตัวลูกที่มีความสมบูรณ์มีความแข็งแกร่งมากขึ้น แต่ถ้าเกิดตัว genetic diversity มันน้อยนะครับเช่น ช้างใน เขาใหญ่เนี่ยไม่สามารถไปที่ไหนได้แล้วก็สุดท้ายในระยะยาวเริ่มมีการผสมพันธุ์กันภายในเครือญาติ ก็จะนำมาซึ่งความเสื่อมโทรมของพันธุกรรมนะครับเพราะว่ายีนด้อยก็อาจจะสามารถรวมร่างกันจนกระทั่งแสดงผลออกมาได้อย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็ทำให้เกิดความ เสื่อมของพันธุ์สัตว์เหล่านั้นนะครับเช่นอาจจะไม่สามารถทนกับโรคภัยไข้เจ็บ ได้ดีเท่าเดิมนะหรืออาจจะมีความพิการบางอย่างนะ ดังนั้นไอ้ตัว genetic diversity ก็สำคัญต่อการอยู่รอดของสปีชีส์นั้นๆนะครับ แล้วก็สำคัญต่อพัฒนาการของพืชอาหารและสัตว์เลี้ยงด้วยนะสมมุติว่าถ้าเกิดเรามีข้าวเนี่ยเรากินข้าว นะแต่ถ้าเรา มีข้าวแค่ 2-3 พันเนี่ยพอถึงเวลาในอนาคตน้ำเค็มรุกนะครับ เขตที่เป็นนาข้าวก็เป็นน้ำกร่อยแล้วอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นแบบนาแบบเดิมเราก็จะปลูกข้าวไม่ได้ แต่ด้วยความหลากหลายของพันธุ์ข้าวของเราอาจจะมีบางพันธุ์ที่ อาจจะไม่ได้โตให้ผลผลิตสูงนะแต่ว่าก็มียีนที่ช่วยให้ทนน้ำเค็มได้เงี้ย เราก็สามารถเอายีนของสัตว์ของข้าวทนน้ำเค็มมาผสมกับข้าวปกติก็กลายเป็นข้าวที่มีผลผลิตสูงแต่ทนน้ำเค็มได้ก็สามารถปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้นะครับ ดังนั้นไอ้ตัว genetic diversity มีความสำคัญกับคนด้วยนะในแง่ที่ว่า เราสามารถที่จะใช้ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมา สร้างพืชอาหารและสัตว์เลี้ยงที่มันมีลักษณะที่เราต้องการอาจจะปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลง มีโภชนาการบางอย่างมีสีสันที่ดีหรืออะไรก็ว่าไป อีกส่วนหนึ่งก็คือ biological diversity เอาจริงมันคือ diversity of species within a community of organism นะก็คือ ในระบบนิเวศหนึ่งเนี่ยก็คือมีพันธุ์พืชสัตว์เห็ดราอะไรหลายประเภทอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละประเภทก็จะมีความ เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกัน และทำให้เกิดความสมดุล และก็มีเสถียรภาพในระบบนิเวศนะ เชื่อมโยงกันในห่วงโซ่อาหาร แล้วก็ควบคุมประชากรของกันและกันนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะชวนทุกคนไปดูวิดีโอ How Wolves Change Rivers นะครับเป็นสถานการณ์ใน Yellowstone National Park ของอเมริกา แล้วเขาก็ พยายามจะเสนอว่าการที่ National Park เนี่ยนำฝูงหมาป่ากลับเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้แค่มีผลต่อกวางใน พื้นที่อนุรักษ์เท่านั้น แต่มัน ส่งผลยาวไปถึงการเปลี่ยนแปลงลักษณะของ landscape ใน Yellowstone เลยทีเดียว โดยเขาอธิบายว่า พอหมาป่าเข้ามาปั๊บเจ้ากวางก็ต้องคอยหลบซ่อนนะครับ ดังนั้นในพื้นที่ที่กวาง เห็นว่าเป็นความเสี่ยงเนี่ย เขาก็จะไม่เข้าไปใช่ไหมมันก็เปิดโอกาสให้พืชพันธุ์อาหารได้เติบโตมากขึ้น พอพืชพันธุ์อาหารในบางส่วนเติบโตมากขึ้น ก็ทำให้ ที่ดินนะครับ พื้นดินตลิ่งนะครับของลำน้ำหรือพื้นที่เหล่านั้นมันแข็งแรงมากขึ้น มีความมั่นคงเนาะแม่น้ำก็รักษาสภาพไว้ได้นะครับ แล้วพืชพันธุ์สัตว์ต่างๆ ก็เข้ามากินพืชพันธุ์ที่มันโตขึ้นนะครับ ก็ทำให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ นะก็ทำให้เยลโลสโตนเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นอีกครั้งหนึ่งแม่น้ำไม่ตื้นเขินเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะมันโห ใครจะไปรู้ว่าแค่เอาหมาป่าเข้ามาฝูงเดียวมันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้นะครับ นั่นแหละ ดังนั้นบางทีเราในระบบนิเวศเองมันมีความสัมพันธ์ที่หลากหลายนะ แล้วความสัมพันธ์เหล่านี้บางทีมันมีความ ซ้ำซ้อนกันนะครับ อย่างเช่น เราพูดถึงฟังก์ชันในการผสมเป็นของเกสรดอกไม้เนี่ยอาจจะมีผึ้ง อาจจะมียุงตัวผู้ อาจจะมีนก มีหลายชนิดเลยนะ ดังนั้นเนี่ย ใน ecosystem ที่มันมีหลาย organism ทำหน้าที่เดียวกันอ่ะ มันจะมีความ resilient นะ คือมีความทนทานต่อความเปลี่ยนแปลงระดับหนึ่ง สมมติเราพูดถึงการผสมเกสรดอกไม้ สมมติผึ้งสูญพันธุ์ไปเนี่ยมันก็จะมีสัตว์อื่นที่คอยผสมพันธุ์อยู่ ผสมเกสรให้อยู่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดสุดท้ายทุกตัวมันสูญพันธุ์ไปหมดเนี่ยไอ้ระบบนิเวศก็ collapse ลงมาได้ เช่นกัน ในแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะ ดังนั้นเนี่ยก็ไอ้ความหลากหลายของสปีชีส์ ในชุมชนของไอ้สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็มีความสำคัญ และมีความจำเป็นนะครับ ไอ้หน้าที่ระหว่างกันของสปีชีส์ใน community อ่ะ มันซับซ้อนมาก บางทีมันอาจจะซ่อนตัวอยู่ก็ได้นะครับ และความที่มันซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกหรือในทะเลลึกหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ย มันยังเป็นพื้นที่ที่มนุษย์สามารถเข้าไปสำรวจค้นหา แล้วก็ หาแหล่งอาหาร หาแหล่งพลังงาน แหล่งสารเคมีต่างๆนะครับ เพื่อนำมาทำ ใช้ประโยชน์นะในอุตสาหกรรมเป็นวัตถุดิบทางด้านอาหารและยารักษาโรคได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ตัวความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยมันไม่ใช่แค่การอนุรักษ์เอาไว้ให้คนอื่นดูนะ แต่มันมีประโยชน์โดยตรงต่อมนุษย์ด้วยนะครับ ในแง่ที่ว่าความหลากหลายเหล่านี้อาจจะมีประโยชน์ในเรื่องของการเป็นแหล่งอาหารพลังงานสารเคมีอุตสาหกรรมวัตถุดิบ แล้วก็ยารักษาโรคได้ ทีนี้คำถามคือเราสามารถที่จะพึ่งพาเอกชนเนี่ยผลิตสินค้าสาธารณะได้หรือไม่เพราะเหตุใดนะ ถ้าตามทฤษฎีก็คงบอกว่ายากมากนะครับมันยากในหลายเหตุผลเลยนะ ประเด็นแรกก็คือ ยากเพราะว่าตัวอุปสงค์ของสินค้าสาธารณะมันจะประหลาดกว่าอุปสงค์ของสินค้าเอกชน อ่ะ คำถามแรกในสไลด์อุปสงค์ของปัจเจกชนในสินค้าสาธารณะเนี่ยรวมเป็นอุปสงค์ของตลาดอย่างไร ถ้าเราทบทวนดูนะครับ เวลาเราพูดถึงสินค้าเอกชนนะสินค้าไอ้ private goods นะ เวลาเราอุปสงค์ของปัจเจกชนเนี่ยในสินค้าเอกชนรวมเป็นอุปสงค์ตลาดเนี่ยเราทำไงครับ เราจะอาศัยการรวมใน แนวนอนถูกไหม ก็คือเหมือนไอเดียก็คือว่า เราอยากจะรู้ว่าในแต่ละระดับราคานะครับ ในแต่ละระดับราคาเนี่ย สินค้าชนิดนี้มีความต้องการ รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะ ดังนั้นวิธีการคือสมมติเรามีในกในขอนะครับ เราก็ไปดูว่าที่ราคา 20 บาทนะในกต้องการเท่าไหร่ในขอต้องการเท่าไหร่ก็มาบวกกันก็รวมกลายเป็น demand ของ ตลาดอย่างนี้เป็นต้นก็ทำทุกระดับราคาเราก็จะได้ตัวเส้นอุปสงค์ของตลาดมา แต่ในสถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะมันทำแบบนี้ได้เพราะว่าตัวสินค้าเอกชนเนี่ย มันมีความใช้และหมดไปมันมีความ rival นะสินค้าชิ้นหนึ่งที่มีคนได้ไปคนอื่นใช้ร่วมไม่ได้ นะมีความ rival นะครับ ดังนั้นเนี่ย พอมาเป็นสินค้าสาธารณะเนี่ยสินค้าชิ้นหนึ่งที่ผลิตขึ้นมามันดันใช้ได้โดยคนจำนวนมากเลยนะดังนั้นมันไม่สามารถรวมแบบนี้ได้นะครับนักวิชาการก็ เสนอว่าวิธีการรวมเนี่ยควรจะเป็นการรวมในแนวตั้งมากกว่านะ ก็คือดูว่าหากมีสินค้าสาธารณะผลิตมาในปริมาณ Q star ใน A ใน B จะยินดีจ่ายเท่าไหร่นะครับแล้วก็หาวิธีการเก็บ ค่าใช้จ่ายจากใน A ใน B นะ อีกทีหนึ่งนะ ดังนั้นแปลว่าเส้น demand ของสินค้าสาธารณะก็จะเป็นว่าณแต่ละระดับปริมาณนะครับ ในสังคมมีความยินดีจะจ่ายรวมเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่นะอันนี้คือความหมายของไอตัว market demand ของ public goods นะครับอย่างในภาพเนี่ยเรามีใน A นะ ใน A เนี่ยที่ Q star นะครับใน A ยินดีจ่ายที่ระดับ A บาทนะ ใน B ที่ปริมาณเดียวกันยินดีจ่ายที่ระดับ B บาทนะ ดังนั้นเราจะบอกได้ว่าที่ Q star เนี่ย demand ของเจ้า ตลาดสินค้าสาธารณะตัวนี้ก็คือเส้นสีดำก็คือเส้น demand นี้นะครับ แล้วก็มีความยินดีจ่ายเท่ากับ ความยินดีจ่ายของใน A กับใน B บวกกันอย่างนี้เป็นต้นนะ ซึ่งถ้าสมมติว่าตัวต้นทุนส่วนเพิ่มในการผลิตสินค้าสาธารณะมันคงที่อยู่ที่ MC นะครับก็อาจจะบังเอิญมาตัดเส้น demand ที่ตรงนี้พอดีก็เป็นได้ อันนี้ก็ตัว text มันก็กำหนดเข้ามาให้นะครับไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษนะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าในภาพข้างล่างเนี่ยเราเห็นอะไรบ้าง สมมุติว่าเราจะเก็บ ราคานะเราต้องการจะเก็บค่าใช้จ่ายในการผลิตสินค้าสาธารณะซึ่งในที่นี้ก็คือ การให้บริการ diversity นะของการก็คือการที่รัฐจะพยายามจะรักษา biodiversity และใช้ประโยชน์จากมันเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า ถ้าเกิดรัฐเลือกที่จะเก็บเงินในราคา ที่สะท้อนตามไอ้ทฤษฎีการรวม demand ตลาดของสินค้าสาธารณะเนี่ยนะซึ่งราคาตอนนี้อยู่ที่ OA บวก OB ถามว่า มันจะมีใครจ่ายไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าคงไม่มีนะเพราะใน A เนี่ยยินดีจ่ายแค่ OA และใน B ก็ยินดีจ่ายแค่ OB นะ ดังนั้นแค่นี้มันก็ยากมากแล้วนะครับคำถามคือ แล้วอย่างนี้สินค้าสาธารณะจะกำหนดราคายังไงล่ะในเมื่อความยินดีจะจ่ายของแต่ละคนมันมีความหลากหลายแบบนี้ถ้ากำหนดราคาเดียว ไอ้คนที่ยินดีจ่ายต่ำกว่านี้ก็อาจจะไม่ยินดีที่จะจ่ายเนาะ คนที่ยินดีจ่ายจะเป็นเฉพาะคนที่ มี ความยินดีจ่ายสูงกว่า ราคานี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่ก็เริ่มเห็นปัญหาแล้วเนาะปัญหาแรกที่สำคัญก็คือ difficulty in pricing นะครับ ผู้บริโภคมีระดับความยินดีจะจ่ายส่วนเพิ่มที่แตกต่างกันมากนะครับณระดับของปริมาณสินค้าสาธารณะดุลยภาพนะในภาพนี้ก็คือจุด E นะครับ ระบบการตั้งราคาควรจะต้องตั้งให้แตกต่างกันไปตามระดับความยินดีจะจ่ายของแต่ละคนนะ ดังนั้นในบางทีที่เราเห็นหน่วยงานต่างๆพยายามจะระดมทุนเพื่อผลิตสินค้าสาธารณะ เขาอาจจะใช้ลักษณะของการรับบริจาคแทนนะครับซึ่งเวลาเรารับบริจาคเนี่ยคนก็จะยินดีจ่ายตามระดับความเต็มใจจะจ่ายนั่นเองนะ เดี๋ยวในบางกรณีก็คือถ้ารัฐเก็บภาษีก็คือก็เก็บมันมาให้หมดนั่นแหละนะก็คือเก็บบังคับเก็บเลย แล้วก็เอาเงินที่ได้มาไปจัดการสินค้าสาธารณะนะครับ ดังนั้นอันนั้นก็จะอาจจะไม่ใช่กลไกตลาดนะเป็นกลไกที่รัฐบังคับให้มีการเก็บผ่านภาษีแล้วเอาภาษีไปใช้ในการสร้างสินค้าสาธารณะ อันที่2ครับปัญหาเรื่องของการ understate the strength of consumers preference นะ ผู้บริโภคทั้งหมดเนี่ยมีแรงจูงใจที่จะแจ้งความยินดีจะจ่ายต่ำกว่าความเป็นจริงเพื่อผลักภาระต้นทุนให้กับผู้บริโภคคนอื่นนะ ลองคิดดูครับว่าเวลาที่ เรารู้อยู่แล้วอะถ้าเกิดมันมีสินค้าผลิตขึ้นมา เราก็จะได้ประโยชน์อยู่ดีนะประเด็นคือ ถ้าเราเป็นคนแบบ หาประโยชน์ใส่ตัวเนาะเราก็จะถามว่าเอาแล้วฉันจะบอกรัฐทำไมว่าฉันอยากจะได้สิ่งนี้แล้วยินดีจ่ายเท่านี้ ฉันก็หุบปากไว้ให้คนอื่นที่เขา ต้องการที่จะจ่ายเนี่ย หรือว่าให้คนอื่นที่เขาต้องการจะเปิดเผยก็เปิดเผยไป เมื่อเปิดเผยแล้ว เขาก็อาจจะสามารถที่จะ หมายถึงว่าเมื่อเปิดเผยแล้วรัฐเก็บเงินคนนั้นไม่เก็บเงินเรา และเมื่อสินค้าสาธารณะผลิตขึ้นเราก็ได้ประโยชน์ด้วยนี่นะ ด้วยแรงจูงใจแบบนี้ทำให้เกิดปัญหาเรื่องการที่ผู้บริโภคอาจจะแจ้งความยินดีจะจ่ายต่ำกว่าที่เป็นจริงหรือบางทีไม่แจ้งเลยด้วยซ้ำไอ้พวกที่ไม่แจ้งเลยก็คือปัญหาที่3ครับคือ free rider พวกตีตั๋วฟรีนะคือบางคนเนี่ย สามารถได้ประโยชน์จากสินค้าสาธารณะโดยไม่ต้องจ่ายซื้อนะครับ เพราะว่า ลักษณะของสินค้าสาธารณะผู้บริโภคสามารถได้ประโยชน์จากสินค้าบริการที่คนอื่นจ่ายซื้อได้นะ ดังนั้นลองคิดดูครับถ้าเกิดทุกคนเป็น rational economic agent นะ เขาก็จะไม่แสดงความต้องการเลยว่าต้องการสินค้าสาธารณะ แล้วก็หวังรอที่จะ free ride การผลิตสินค้าสาธารณะ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้ปั๊บก็จะไม่มีใครยินดีจ่ายและก็จะไม่มีใครผลิตสินค้าสาธารณะ นะครับ อันนี้คือทฤษฎีนะดังนั้นทางทฤษฎีอาจจะทำนายเลยว่า มันจะไม่มีปัจเจกชนหรอกนะที่จะมาผลิตสินค้าสาธารณะ และ ในเมื่อสินค้าสาธารณะส่วนใหญ่มักจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ รัฐก็เลยต้องมีบทบาทมาผลิตแทนตลาดนั่นเองอันนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าบางที เรามักเห็นสินค้าสาธารณะแล้วรัฐเป็นผู้ผลิตดังนั้นเนี่ยเราเลยเข้าใจว่าสินค้าสาธารณะเท่ากับรัฐเป็นผู้ผลิตแต่จริงไม่ใช่ รัฐมาผลิตเพราะเอกชนเนี่ยไม่อยากจะผลิต ด้วยปัญหาในเชิงของเนี่ยลักษณะสินค้านำไปสู่โครงสร้างแรงจูงใจแบบนี้นะรัฐก็เลยต้องมาผลิตโดยจำยอมจำเป็นต้องทำนะครับ ทีนี้ถามว่ารัฐผลิตแค่ public goods ไหมในหลายประเทศในหลายช่วงเวลาบางทีรัฐก็ไม่ได้ผลิตแค่ public goods บางทีรัฐอาจจะอยากมีบทบาท ในเศรษฐกิจมากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับเช่นมาทำหน้าที่ผลิตสินค้าบริการที่เอกชนทำได้ แต่ ไม่ปล่อยให้ทำรัฐก็เป็นคนมาจัดการเองนะ ก็มีนะประเทศไทยในช่วงหนึ่งสมัยรัฐบาลเผด็จการเนี่ย ก็มีการ ตั้งรัฐวิสาหกิจนะครับผลิตสิ่งนั้นสิ่งนี้ขายนะ ซึ่งอันนั้นนะรัฐผลิตแต่สิ่งที่ผลิตเนี่ยมันเป็น private goods มันถึงสามารถมีการ จ่ายซื้อกันได้นะครับ ดังนั้นก็เลยอยากจะเน้นอีกทีว่าสิ่งที่รัฐผลิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น public good ทั้งหมดนะ แต่ public good ส่วนใหญ่หรือทั้งหมดเนี่ย มันจำเป็นต้องให้รัฐเข้ามาช่วยนะเพราะเอกชนไม่มีแรงจูงใจพอที่จะผลิตนะครับ แต่ถึงกระนั้นครับในโลกนี้มันก็มีสิ่งที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ทฤษฎีบอกไว้เนาะ <laughs> ในกรณีของอย่างเช่น biodiversity อย่างเงี้ยมันก็จะมีองค์กรนะครับที่ อาจจะดูเหมือน เรียกว่าแหวกไปจากทฤษฎีที่ว่ากันในเศรษฐศาสตร์ ก็คือมันมีองค์กรจริงๆครับที่เป็นองค์กรภาคประชาสังคมที่เรียกว่า The Nature Conservancy นะที่ทำหน้าที่ในการ คือตั้งขึ้นมาเพื่อกว้านซื้อที่ดินทั่วโลกนะครับที่ไม่มีการใช้งาน ให้มันยังคงสภาพตามธรรมชาติ และกลายเป็นแหล่ง ของความหลากหลายทางชีวภาพนะ ตอนที่ทำสไลด์นี้เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ก็คือ มีที่ดินอยู่ใน ความดูแลของ Nature Conservancy ประมาณ1ล้าน 120 ล้านนะครับเอเคอร์ทั่วโลกเลยนะครับใน 35 ประเทศนะแล้วก็มี เรียกว่ามีนักวิทยาศาสตร์มีผู้คนธรรมดาที่เป็นสมาชิกมากมายทีเดียวนะ ดังนั้นเนี่ย แต่ถามว่าที่ทำเนี่ยมันพอไหมตอบเลยว่าไม่พอนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเองตัวสถานการณ์ของความหลากหลายทางชีวภาพและพื้นที่อนุรักษ์ก็ยังน้อยกว่าที่ควรจะเป็นมากนะ ดังนั้นถึงแม้ว่าในโลกความจริงจะมีเอกชนมาผลิตสินค้าสาธารณะบ้างแต่พูดเลยว่า ไม่พอนะครับ หรือไม่ก็ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าด้วยซ้ำเพราะว่าคนเนี่ยมันจะไม่พูด มันจะไม่บอกไอ้ preference อย่างตรงไปตรงมาไงถูกไหม ก็เป็นคำถามชวนคิดครับก่อนจะจบคลิปนี้นะครับว่า สรุป ไอ้ปัญหาเรื่อง public goods มันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างไรนะ และเกี่ยวข้องกับ SDG ข้อใดนะครับเมื่อกี้เราเห็นภาพแล้วเนาะจากตัวอย่างอย่างเรื่อง biodiversity loss อย่างเงี้ยมันอยู่ในข้อไหนนะอย่างน้อยก็ public goods ก็เกี่ยวกับข้อนั้น แต่แน่นอนครับ public goods มันมีมากกว่าแค่เรื่องของ ธรรมชาติถูกไหมบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพื้นที่สาธารณะก็เป็น public goods นะถ้ารัฐ เป็นผู้จัดการดูแลให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ได้นะ พอเป็น public space ใครก็เข้าถึงได้ไม่ต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับแล้วก็ สามารถคนหนึ่งเข้าก็ไม่ได้กีดกันคนอื่นทำให้เข้าไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะอันนั้นอาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เป็น public goods อันนี้ก็ถือว่าอยู่ใน goal 11 อย่างเงี้ยเป็นต้น นะลองไปดูครับว่าสิ่งไหนที่อยู่ใน goal ไหนมันเป็น public goods บ้างอย่างไรนะ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เรา ดูในคลิปต่อไปนะฝากคำถามไว้ล่วงหน้าเลย ปัญหาเรื่อง common pool resource นะครับหรือว่าทรัพยากรร่วมที่เราจะดูในคลิปถัดไปเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างไร และเกี่ยวกับ SDG ข้อใดด้วยนะครับ ในชั้นนี้ก็ฝาก คำถามไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะซึ่งเป็นเรื่อง common pool resource คืออะไร มีปัญหายังไง เกี่ยวข้อง SDG อย่างไรนะครับ